และเนื่องจากเป็นการสอบแบบ New Normal มันก็ต้องใช้ผลตรวจ เอ ที เค ด้วยครับ การที่เราไม่รู้จำนวนข้อหรือที่การแจกฉบับข้อสอบนะครับทำให้เราต้องวางแผนในการทำข้อสอบดีๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นการไปดูแอมแบร์สอบจริงๆกันนะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมสอบผ่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในคลิป การเตรียมตัวสอบเข้า ม.หนึ่ง อี พี สอง จาก อี พี หนึ่ง ที่พวกเราก็ได้ไปดู การเรียน การติว และก็การสอบ pre-test ของโรงเรียนต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปดู อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นการไปดูแอมแบร์สอบจริงๆกันนะครับ ซึ่งโรงเรียนเป้าหมายของแอมแบร์มีทั้งหมด ห้า โรงเรียนด้วยกันนะครับ มี หนึ่ง โรงเรียนสาธิต มสว ประสานมิตรนะครับ โรงเรียนที่สอง โรงเรียนสาธิตบ้านสมเด็จนะครับ โรงเรียนที่สาม โรงเรียนสาธิตสวนสุนันทา โรงเรียนที่สี่ โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ และโรงเรียนที่ห้า โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ทั้งห้าโรงเรียนก็จะมีกำหนดการสอบไม่เหมือนกันนะครับ แอมแบร์ก็เลยทำตารางปฏิทินใน Excel ว่าโรงเรียนไหนมีกำหนดการอย่างไรบ้าง แล้วก็คอยติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ คลิปนี้ใช้เวลาในการถ่ายทำยาวนานมากเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนแน่กว่าจะตัดต่อได้ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาของสนามแรกของแม่แล้วนะครับ โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรนะครับ ผมได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ จะมี ดินสอปากกายางลบนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดการสอบนะครับ และเนื่องจากเป็นการสอบแบบ New Normal มันก็ต้องใช้ผลตรวจ เอ ที เค ด้วยครับ แล้วผมก็ได้ตรวจเมื่อวาน ผลเป็นลบ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็ถึงสนามสอบแรกแล้วนะครับ โรงเรียนสาธิตมสว ประสานมิตรนะครับ ผมได้ไปดู บอร์ดของนักเรียนมาแล้วนะครับ มีนักเรียนสอบทั้งหมด แปดพัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ไป เดี๋ยวเราไปสอบกันเลยนะครับ ตอนนี้แม่ก็ได้สอบเสร็จแล้วนะครับ ในโรงเรียนนี้จะมีสอบสี่วิชาด้วยกันนะครับ รวมๆแล้วจะน่าจะประมาณสามชั่วโมงนะครับ กับสี่วิชา วิชาแรกก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มียี่สิบข้อห้าสิบนาทีนะครับ วิชาที่สองจะเป็นวิทยาศาสตร์ สี่สิบข้อสี่สิบนาทีนะฮะ แล้วก็อังกฤษเป็นวิชาที่วิชาที่สาม มีสี่สิบข้อสี่สิบนาทีเหมือนกัน ส่วนวิชาสุดท้ายนะครับ จะเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะครับ มีสี่สิบข้อแต่แค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับ เออ เวลาน้อยมาก แต่ในสี่วิชาเนี้ย ผมว่าวิชาที่ยากที่สุดน่าจะเป็นคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าวิ- วิชาคณิตศาสตร์มันซับซ้อนเกิน แล้ววิชาที่ง่ายที่สุดสำหรับผมน่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าผมมั่นใจมากที่สุดเลย เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ผมเรียนมาแล้วอ่ะเยอะๆ แล้วก็มีเรื่องที่ผมยังไม่ได้เรียนสักข้อสองข้อนะครับ ส่วนวิชาอังกฤษกับสังคมก็จะเท่าๆกัน ว่ามันก็จะง่ายคล้ายๆกันนะครับ แต่มันก็จะมีข้อข้ามเยอะอยู่พอสมควร <laughs> ก็คือแบบครึ่งๆนะครับ ครึ่งๆประมาณนั้น งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเพื่อสนามสอบที่สองของเราเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นสนามที่สองของการสอบเข้า ม.หนึ่ง นะครับ นั่นก็คือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ เมื่อช่วงเช้าผมได้สอบไปห้าวิชาเป็นห้องเรียนปกติ วิชาเลขเป็นวิชาที่ยากที่สุดสำหรับผมนะครับ แล้วก็วิชาสังคมเป็นวิชาที่ง่ายที่สุด เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายนี้ผมมีสอบสามวิชาก็คือเลขอังกฤษวิทย์ เป็นการสอบแบบแบบกิฟเต็ดนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมสอบผ่านด้วยนะครับ
สนามที่สามที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสำหรับสนามนี้นะครับ เขาจะมีให้สอบสองรอบด้วยกัน โดยจะตัดสินจากคะแนนที่ดีที่สุด ซึ่งเราสามารถเลือกสอบแค่รอบเดียวก็ได้นะครับ แต่แม้การพลาดก็สมัครทั้งสองรอบไปเลย
ตอนนี้ผมก็สอบสาธิต สวนสุนันทาเสร็จแล้วนะครับ วิชาที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นคณิตครับ เพราะว่า มันเป็นวิชาสุดท้ายที่ผมทำแล้วก็ ตอนตอนแรกที่ผมเข้าไปอะคอมมัน error ด้วยมันก็เลยมีเวลาน้อยในการทำ วิชาที่ผมมั่นใจที่สุดคืออังกฤษกับวิทย์นะครับว่ามันเป็นเนื้อหาที่ผมเพิ่งติวมาวิธีการสอบมันเป็นสอบแบบระบบคอมพิวเตอร์นะครับ คือเป็นแบบระบบแอปของโรงเรียนเขาเลย งั้นเดี๋ยวเราไปรอลุ้นผลกันครับว่าผลจะออกมาผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สอบ ของ สาธิตสวนสุนันทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการสอบรอบที่สอง วิชาที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมก็คือวิชาคณิตนะครับ วิชาที่ง่ายที่สุดยังเป็นวิชาวิทย์เหมือนเดิม และรองลงมาก็จะเป็นอังกฤษนะครับ ต่อไปก็ต้องไปรอลุ้นผลกันนะครับ
วันนี้ก็เป็นสนามที่สี่แล้วนะครับ คือโรงเรียนเทพศิรินทร์รอบห้องพิเศษ แอมแปร์เลือกที่จะสอบ Mini English Program นะครับ หรือ เอ็ม อี พี แล้ววันนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่รุนแรงขึ้น เขาทางโรงเรียนก็ให้ผู้ปกครองไปรอข้างนอกไม่ให้เข้าโรงเรียนนะครับ อันนี้คือตอนที่ผมสอบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายคลิปที่ในรถนะครับ มีทั้งหมดสามวิชานะครับ มีคณิต วิทย์ และก็อังกฤษ วิชาที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือวิชาอังกฤษนะครับ วิชาที่ยากที่สุดก็จะเป็นวิทย์เหมือนเดิมนะ เอ้ย ไม่ใช่ครับ จะเป็นคณิตเหมือนเดิมนะครับ แต่คณิตวันนี้ก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทุกวิชานะครับ จะมีข้อสอบที่เป็นช้อยกับข้อสอบที่เป็นข้อเขียนนะครับ แล้วก็ห้องสอบ เอ็ม อี พี กับ อี พี นะครับ จะมีการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษครับ แต่ทางโรงเรียนก็ได้ยกเลิกการสัมภาษณ์ไปเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามกันนะครับแอมแปร์ก็สอบสนาม The Last Boss ของพวกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสนามสอบโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ซึ่งวันนี้คนเยอะมากเลยครับ เกือบ สองพัน คน แล้วก็ตอนหลังสอบเสร็จผมก็เลยอัดคลิปไม่ได้ทันที เพราะว่าคนเยอะ ผมก็เลยมาอัดคลิปที่บ้านนะครับ วันนี้มี ห้า วิชาเหมือนเดิม แต่แจกแบบ สอง ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็นเลขกับสังคมครับ ซึ่งใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เลขมี ยี่สิบห้า ข้อ แล้วก็สังคมมี สี่สิบ ข้อครับ เลขก็ยากเหมือนเดิมนะครับ สังคมก็ปานกลาง แล้วก็ฉบับที่สองจะเป็นวิทย์อังกฤษแล้วก็ไทยนะครับ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที วิทย์กับอังกฤษอย่างละ สี่สิบ ข้อนะครับ แล้วก็ ไทยมี สามสิบสอง ข้อนะครับ วิทย์ก็วิทย์กับอังกฤษก็ง่ายเหมือนเดิมนะครับ เป็นวิชาที่ผมถนัดมากที่สุด ส่วนไทยก็ปานกลางเหมือนเดิมนะครับ ภาษาไทยเป็นบทความยาวๆ เยอะมากเลยครับ มีหลายข้อมากเลย ก็เลยต้องใช้เวลาเยอะ ในทุกๆปีของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจะแจกข้อสอบไม่เหมือนกันนะครับ บางปีก็แจกมา ห้า วิชาเลย ส่วนบางปีก็แจกเป็นฉบับแบบนี้นะครับ แต่สลับสลับวิชาครับ แอมแปร์ก็ก็เลยไม่รู้ว่า ปีนี้จะเป็นแจกแบบไหนนะครับ ส่วนปีนี้จำนวนข้อก็ไม่เท่ากันกับปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเป็นเลข สามสิบสอง ข้อ วิชาอื่นๆ วิชาละ เอ่อ สี่สิบ ข้อนะครับ การที่เราไม่รู้จำนวนข้อ หรือ วิธีการแจกฉบับข้อสอบนะครับทำให้เราต้อง วางแผนในการทำข้อสอบดีๆนะครับ ผลจะเป็นยังไง เพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ผลการสอบจะเป็นยังไง ติดตามชมได้ในคลิป สอบเข้า ม.หนึ่ง EP สาม นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะครับ